พร้อมยัง
อ่าสวัสดีป ห้า นะคะ วันนี้นะคะขึ้นเรื่องใหม่ เรื่องการคูณ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ การคูณนะคะ มันจะมีหลายลักษณะเอ่อคูณได้หลายแบบโดยการตั้งคูณ การทำเป็นเศษส่วน เราก็ทำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ แล้วก็ทำเป็นทศนิยมนะคะ แล้วก็การคูณโดยการบวกนะคะ ในการบวกในที่นี้ถ้าเป็นเลขน้อยๆอ่ะโอเค มันสามารถบวกได้ แต่ถ้าเป็นเลขเยอะๆเรามานั่งบวกไม่ได้นะคะ มันจะเสียเวลา ถ้าทำข้อสอบอย่างเงี้ย มันจะไม่ทันเลยนะคะอ่ะ อันนี้ครูโอให้นักเรียนจดไว้แล้วนะคะ แต่เราก็ต้องเรียนไปด้วยนะคะ เรื่องแรก อ่ะ การคูณหาค่าของการคูณทศนิยมนะคะ โดยการอาจทำได้โดยเห็นไหม การคูณทศนิยมกับจำนวนนับ อาจทำได้โดยบวกทศนิยมนั้นซ้ำๆกัน แต่อันนี้บวกเนี่ยมันก็ทำได้ก็จริง แต่ถ้าเลขเยอะๆเราไม่สามารถมานั่งบวกกันได้นะคะ ข้อสอบข้อนึงใช้เวลาทั้งวันเลยนะ ถ้าเลขมันเยอะๆนะคะ แต่นี้ครูจะสอนก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าเดี๋ยวครูไม่สอนไปเดี๋ยวเผื่อเผื่อเจอ เรียนขึ้นมาอ้าวไม่เคยเจอเลยอย่างเงี้ยนะคะอ่ะนะคะ เดี๋ยวครูจะตัวอย่าง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ การบวก อ่ะ ดูนะคะตัวอย่าง จงหาผลคูณ โดยการบวก อันนี้เรื่องแรกก่อนนะคะ ทศนิยม ซ้ำ นี่ขีดเส้นใต้ไปเลย อ่ะดูนะคะหนึ่ง อย่างเช่น หนึ่งจุด อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างเช่น สี่คูณหนึ่งจุดแปด นะคะ อันนี้ที่เนี้ยมันหมายความว่า มันหมายความว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด เนี่ย บวก กัน สี่ครั้ง เข้าใจไหมคะ ดังนั้นเราจะมาเขียนในอันนี้ได้ก็คือ เราบอกแล้ว สี่คูณหนึ่งจุดแปด หมายความว่า หมายความว่า หนึ่งจุดแปด บวกกัน สี่ ครั้ง เข้าใจไหมคะ เราก็เอามา สี่คูณหนึ่งจุดแปด เท่ากับ หนึ่งจุดแปด บวกกัน สี่ ครั้งไง นี่ไง หนึ่งจุดแปด บวกกัน สี่ ครั้งนะคะ ความหมายของมันนะคะ หนึ่งจุดแปด บวก หนึ่งจุดแปด บวก หนึ่งจุดแปด บวก หนึ่ง จุดแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับ วิธีการบวก วิธีการบวกนักเรียนต้องไปตั้งบวกไง ตั้งบวก ความจริงแล้วนะ เราบวกนี้ก็ได้ บวกหลักส่วนสิบ ส่วนสิบ ส่วนสิบ นะคะ หรือนักเรียนจะลองตั้งบวกแบบนี้ก็ได้ หนึ่งจุดแปด ตั้งหลักให้ตรงกัน อย่างนี้นะคะ บวกไปสิ แปด บวกแปด เป็นสิบหก สิบหก บวกหก เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสี่ เป็นสามสิบสอง ใส่สองทดสาม เนี่ยค่ะ หลักข้างหน้า ต่อไปเจอจุดใส่จุด อืม บวกต่อ หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็น ไอ้สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด แปลว่าข้อนี้ตอบ เจ็ดจุดสอง ดังนั้น สี่คูณหนึ่งจุดแปด เท่ากับ เจ็ดจุดสอง เสร็จ อ่ะ แล้วถ้าอยู่ในลักษณะนี้ โจทย์เป็นแบบนี้ล่ะ เหมือนกันนักเรียน สามตำแหน่งก็เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ห้า คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์ห้า ก็ได้อะ ห้าคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า นะคะ วิธีทำ มันหมายความว่าอะไร ห้า คูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า เท่ากับ มันหมายความว่าอะไรนักเรียน ลองดูซิ มันหมายความว่าอะไรคะ สามจุดห้า สาม ไม่ใช่ มันหมายความว่าเอาอะไรคะ เอา ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า ไปบวกกัน ไปบวกกัน กี่ครั้ง กี่ครั้งคะ ดู ห้า ครั้ง แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูต่อ เนี่ยก็ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุด สามศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า ห้าครั้งนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อะไร อ่ะ ต่อนะคะ ก็จะเท่ากับวิธีการบวก ตั้งหลักให้ตรงกัน นะคะ หรือนักเรียนจะจับนี้ก็ได้ ห้า บวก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  ห้า ยี่สิบห้า นึกออกไหม บางคนไม่ต้องตั้งก็ได้นะคะ เราใช้วิธีการบวกนี้ แต่นักเรียนต้องจำให้ได้นะ เอาห้าก่อน เอาหลักจากหลักหน่วยไง เหมือนเราบวกเลขปกติ บวกกันได้เท่าไหร่ อืม อ่ะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ทดสองตรงหลักนี้ ถูกไหมคะ อ่ะ ศูนย์บวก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 ศูนย์ก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกทดอีกสองก็เป็นสอง มีทดไหมไม่มี ไม่มีก็ต้องทำอะไรมัน อ่ะ มาดูหลักนี้ สามบวกสามเนี่ยเห็นไหม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า นะคะ สิบห้าใส่ห้า ทดหนึ่ง นะคะ ใส่สิบห้าแบบนี้เลยไม่ได้ เข้าใจไหมคะ ไม่ได้นะ ต้องทดตัวหน้านะ เห็นไหม มันยังมีบวกต่อเห็นไหม แต่ทีเนี้ยก่อนที่เราจะไปทดหนึ่ง เห็นไหม เราเจออะไร จุดใส่ จุด เห็นไหม เออ ตัวจุดใส่จุด แล้วก็บวกไปใส่ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์บวกอีกหนึ่งก็เป็น หนึ่ง เห็นไหม ได้แล้ว ดังนั้น ศูนย์จุด เห็นไหมคะ ดังนั้น ศูนย์ อ่า ดังนั้น ห้า ห้าคูณ ศูนย์จุดสามศูนย์ห้า จะเท่ากับอะไร หนึ่งจุด ห้าสองห้า จบ นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำนะคะ ตัวอย่างจงหาผลคูณโดยการบวกทศนิยมตรงนี้ตัวอย่างสองตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบแปด มีห้าข้อ เอ้ย หกข้อ หน้าเจ็ดสิบแปดนะคะ มีหกข้อ นะคะ นักเรียนก็ขึ้น แสดงวิธีหาผลคูณ วงเล็บ โดยการ บวกซ้ำๆ ให้ครูโอด้วยนะคะ รู้เรื่องไหมคะ ขึ้นแล้วก็เขียนแสดงวิธีหาผลคูณวงเล็บโดยการบวกซ้ำๆด้วยเพราะมันมีหลายกรณีนะคะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ขึ้นข้อหนึ่ง เห็นไหมสองคูณศูนย์จุดสี่ วิธีทำ นะคะสองคูณศูนย์จุดสี่จะเท่ากับหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรนักเรียน ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ตรงหมายความว่าแต่นี้ครูสอนก่อนนะคะ นักเรียนจะได้รู้นะคะ หมายความว่าอะไร ศูนย์จุดอะไรคะ หมายความว่า ศูนย์จุดสี่ บวกกัน กี่ครั้ง กี่ครั้งคะ อ่า นี่ สองครั้ง นะคะ ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ แต่ครูต้องสอนให้นักเรียนนักเรียนจะได้รู้นะคะ นักเรียนแสดงวิธีออกมาต่อให้เรียบร้อย นะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้งานของวันนี้นะ โอเค หกข้อนะคะ